ไปครับผม15 นาทีนะครับ
Why not mix business and pleasure?
โอ้โห เขาอย่างตึงเลยมาไวมาก
Pray we never have cause to meet again.
เขาเล่นมุมนะครับคนนี้
This is the price you pay for being my enemy.
เรียบร้อย ครับ โอ้โหอย่างตึงสับยิงเอาสับยิงเอาเลย โอ้โห ผมแพ้ไหมเนี่ย
You will enjoy our next encounter.
It's too close. Fight harder.
เรียบร้อยครับ ไปครับ ไปครับ
Keep on them. We're winning this one.
โอ้ย พี่เขา ไม่ค่อยเก่งประชิดนะพี่เขาใช้เหลี่ยมมุมนะ
Sentry gun ready to deploy.
เรียบร้อยครับ 15เลยนะตอนนี้
Swarm ready.
ไปครับผม
VTOL awaiting orders.
ไปครับ <coughs> ไปครับผม เรียบร้อยครับ